พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง เท้าเหยียบอยู่บนพื้นราบ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราพบกันเป็นวันอาทิตย์ครับ แน่นอนพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่ทางรายการจะนำเสนอให้คุณผู้ฟังฟังเป็นข้อคิดหนุนใจกันก็อยู่ในหนังสือบทเพลงสดุดีนะครับซึ่งวันนี้จะมาศึกษาในพระธรรมสดุดี บทที่ยี่สิบหกด้วยกันนะครับคุณผู้ฟังครับ บทเตรียมจิตใจจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันในวันนี้นะครับ ได้ให้แนวทางไว้ว่า ให้คุณสำรวจและถามตัวเองว่า ฉันกล้าอธิษฐานไหมว่า ขอทรงพิสูจน์ข้าพระองค์ ถ้าไม่กล้าเป็นเพราะอะไร ถ้ากล้าเป็นเพราะอะไร น่าสนใจนะครับอันนี้แสดงถึงความสัตย์ซื่อแสดงถึงว่าเรากล้าที่จะให้ตรวจสอบได้สมมติว่ามีตำรวจมาขอตรวจค้นบ้านของเราถ้าเราบริสุทธิ์เราก็จะเปิดประตูกว้างแล้วก็อนุญาตให้เขาตรวจค้นได้อย่างเต็มที่แต่ถ้าเกิดว่ามีอะไรลับลมคมในมีอะไรที่ไม่ซื่อไม่ใส ไม่โปร่งใสอยู่เราก็จะขอหมายศาลมั่งเราก็จะกีดกันขัดขวางเราก็จะ มีการบ่ายเบี่ยงถ่วงเวลาเพื่อว่าคนข้างในจะได้มีโอกาสจัดแจงจัดการเรื่องหลักฐานอะไรต่างๆให้มันเรียบร้อย ก็จะยื้อเวลาก็จะคุยก็จะสร้างปัญหาหน่วงเหนี่ยวอยู่นั่นแหละนะครับ คุณผู้ฟังครับแต่นี้เป็นการอธิษฐานขอพระเจ้าสำรวจดูตัวเราสำรวจดูจิตใจของเรานะครับเหมือนกับบทเพลงคริสเตียนบทเพลงหนึ่งที่ร้องมีเนื้อความอย่างนี้นะครับว่าขอพระองค์เจ้าทรงตรวจสอบจิตใจของข้าว่าตอนนี้จิตใจของข้านั้นซื่อสัตย์อย่างไรหรือมีอะไรแอบแฝงอยู่น่าสนใจมากขอให้ บทเตรียมจิตใจในวันนี้นะครับจะช่วยเป็นเหมือนกระจกสะท้อนตัวเราว่าวันนี้ถ้าพระเจ้าเสด็จมา ถ้าพระเจ้าเข้ามาเคาะประตูแล้วบอกว่าขอตรวจสอบดูหัวใจของท่านหน่อยเรากล้าพิสูจน์ให้พระเจ้าดูจิตใจของเราหรือเปล่านะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระธรรมสดุดีวันนี้ที่เราจะนำมาอ่านด้วยกันนะครับผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังในตอนนี้เลยนะครับ ในพระธรรมสดุดีบทที่ยี่สิบหกนะครับเราจะอ่านกันตั้งแต่ข้อหนึ่งเรื่อยไปจนจบบทที่ยี่สิบหกในข้อที่ยี่สิบสองนะครับซึ่งมีใจความดังต่อไปนี้ครับ คำทูลขอความเป็นธรรมและการตัดสินว่าไม่มีความผิดของดาวิด ข้าแต่พระยาเวห์ ขอประทานความเป็นธรรมแก่ข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์ดำเนินอยู่ในความซื่อสัตย์สุจริตของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ได้วางใจในพระยาเวห์ ข้าพระองค์จะไม่หวั่นไหว ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงพิสูจน์ข้าพระองค์ ขอทรงลองข้าพระองค์ ขอทรงทดสอบจิตและใจของข้าพระองค์เถิด เพราะความรักมั่นคงของพระองค์อยู่ต่อตาข้าพระองค์ และข้าพระองค์ดำเนินในความซื่อสัตย์ของพระองค์ ข้าพระองค์มิได้นั่งอยู่กับคนหลอกลวง อีกทั้งมิได้คบหากับคนเสแสร้ง ข้าพระองค์เกลียดชุมนุมชนคนชั่ว และข้าพระองค์จะไม่นั่งกับคนอธรรม ข้าแต่พระยาเวห์ ข้าพระองค์ชำระมือเพื่อแสดงความบริสุทธิ์และเดินรอบแท่นบูชาของพระองค์ พลางร้องเพลงขอบพระคุณ และบอกเล่าถึงการอัศจรรย์ทั้งสิ้นของพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ ข้าพระองค์รักพระนิเวศอันเป็นที่พำนักของพระองค์ และเป็นที่ประทับแห่งพระสิริของพระองค์ ขออย่าทรงกวาดข้าพระองค์ไปกับคนบาป หรือกวาดชีวิตข้าพระองค์ไปกับคนกระหายเลือด คือคนซึ่งในมือของเขามีแผนชั่ว และมือขวาของเขาเต็มด้วยสินบน แต่สำหรับข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะเดินในความสุจริต ขอทรงไถ่ข้าพระองค์ และขอทรงพระกรุณาแก่ข้าพระองค์ เท้าของข้าพระองค์เหยียบอยู่บนพื้นราบ ข้าพระองค์จะถวายสาธุการแด่พระยาเวห์ในที่ชุมนุมชน จบพระธรรมสดุดีบทที่ยี่สิบหกนะครับ คุณผู้ฟังครับภาพรวมของพระธรรมสดุดีบทที่ ยี่สิบหก นี้นะครับไม่ปรากฏชัดเจนว่าเพลงสดุดีบทนี้ถูกเขียนขึ้นเนื่องในโอกาสใดนะครับ มีนักวิชาการบางท่านเสนอแนะว่า อาจจะเป็นตอนที่ซาอูลข่มเหงดาวิด ส่วนนักวิชาการท่านอื่นก็คิดว่าน่าจะเป็นตอนที่อิชโบเชตถูกลอบสังหารโดยบาอานาและเรคาบ เพื่อประกาศว่าเขาไม่มีส่วนรู้เห็นเลยในการฆาตกรรมอันทรยศนั้น ส่วนนักวิชาการอีกหลายๆท่านก็เสนอแนะสภาพการแวดล้อมอื่นๆนะครับซึ่งไม่ว่าเหตุการณ์ใดก็ตามดาวิด ได้ยกเรื่องความชอบธรรมความสัตย์ซื่อความเที่ยงธรรมของตนเองต่อพระพักตร์พระเจ้า นั่นคือหัวใจหัวข้อหลักของบทเพลงสดุดีบทนี้ทั้งบทนะครับ ดาวิดร้องทูลพระเจ้าให้ทรงตระหนักถึงความเที่ยงธรรมของเขา ไม่ว่าสถานการณ์แวดล้อมนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม ที่ทำให้เขาเขียนบทเพลงสดุดีบทนี้ขึ้นมา ดาวิดก็รู้ว่าเขาไม่ได้ทำชั่วร้ายใดๆเลย ดังนั้นเขาจึงวิงวอนขอพระเจ้าให้ทรงหมายเหตุเรื่องความสุจริตแห่งอุปนิสัยของเขาเอาไว้ ดังนั้นเขาจึงวางใจองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าจะทรงตัดสินให้เขาพ้นผิดจากข้อกล่าวหาเท็จต่างๆด้วยเหตุนี้เองดาวิดจึงไม่หวั่นไหว เขาจะไม่ถลายลื่นลงไปบนเนินนั้นของการถูกกล่าวหาอย่างผิดๆถูกใส่ร้ายและการไม่ได้รับความยุติธรรม ดาวิดได้ร้องทูลต่อไป ด้วยสำนวนโวหารที่กล่าวสามสิ่งด้วยกัน ดาวิด วิงวอนองค์พระผู้เป็นเจ้าให้ทรงทดสอบเขา ประการแรก เขาร้องทูลพระเจ้าให้ทรงพิสูจน์หรือตรวจสอบเขาอย่างละเอียด จากนั้นเขาได้ขอร้องพระเจ้าให้ทรงลองเขาคือทดสอบเขา และสุดท้ายเขาร้องขอพระเจ้าให้ทรงทดสอบจิตใจของเขา คำแปลที่ว่าทดสอบในที่นี้นะครับหมายถึงการถลุงโลหะ เพื่อประเมินค่าของความบริสุทธิ์ของโลหะนั้นๆดาวิดจึงเปิดใจของตนให้กับพระเจ้าให้พระเจ้าตรวจสอบ การที่เขากล่าวถึงจิตใจของเขา ก็มีความหมายตรงตัวถึงเครื่องในของเขาซึ่งเราได้กล่าวผ่านไปว่าใจ หัวใจในสมัยโบราณนั้นมีความหมายแปลไปว่าเป็นลำไส้ของเขานะครับซึ่งนั่นเป็นความคิดของคนสมัยโบราณว่าที่ลำไส้นั้นเป็นที่ตั้งของอารมณ์และเป็นเหตุจูงใจต่างๆของพวกเขาที่มันเอ่อล้นขึ้นมาจากช่องท้องด้านล่างนะครับ และแน่ทีเดียวอารมณ์หลายอย่าง ดูเหมือนว่าส่งผลต่อทางเดินหรือระบบย่อยอาหารด้วยนะครับ และสำนวนโวหารของคำขอสามประการนี้ ดาวิดจึงขอร้องพระเจ้าให้ทรงตัดสินว่าเขาเป็นคนเที่ยงธรรมเมื่อเขาถูกกล่าวหาอย่างผิดๆนะครับ คุณผู้ฟังครับผู้แต่งบทเพลงสดุดีบทนี้ได้เริ่มยกข้อสนับสนุนในคดีของเขา เขาเตือนพระเจ้าให้ทรงระลึกว่าเขานึกถึงความประเสริฐของพระเจ้าที่มีต่อเขาเสมอ ดังนั้นเขาจะทำเรื่องเลวร้ายต่อคนอื่นได้อย่างไร ในเมื่อใจของเขาพุ่งเน้นมีเป้าอยู่ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างเดียว และยิ่งกว่านั้นเขาพูดเหมือนกับเป็นการเตือนพระเจ้าให้ระลึกว่าเขาได้ดำเนินในความเป็นจริงจนถึงเวลานั้น ดาวิดกล่าวได้อย่างซื่อตรงว่าชีวิตของเขาเป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่เปิดกางออกพร้อมที่จะเปิดให้ทุกคนได้อ่านนั่นรวมถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยเขาจึงขอร้องพระเจ้าให้ทรงกระทำการพิสูจน์ตรวจสอบตัวเขา ดาวิดได้นำเสนอคดีของตนเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าต่อไป ดาวิดกล่าวเหมือนกับเตือนองค์พระผู้เป็นเจ้าให้ระลึกว่าเขาได้ดำเนินชีวิตที่แยกตัวออกจากการคบหาสมาคมกับมิตรสหายที่เป็นคนอธรรม คำแปลที่ของคำที่ว่าไร้สาระมีความหมายว่าไร้ค่าหรือคดโกง ส่วนคำแปลของคำว่าคนมารยานั้นมีความหมายว่าลับๆล่อๆหรือตลบตะแลง กล่าวโดยสรุปนั้นดาวิด ไม่ได้ดำเนินชีวิตในคำปรึกษาของคนอธรรมและไม่ได้ยืนอยู่ในเส้นทางของเหล่าบรรดาคนบาปทั้งหลาย เขาไม่ได้นั่งอยู่ในที่นั่งของคนชอบเยาะเย้ย พระเจ้าทรงทราบเรื่องนี้เป็นอย่างดีดาวิดมั่นใจ แต่ในการอธิษฐานนั้นดาวิดทำเป็นเหมือนตักเตือนพระเจ้าให้ระลึกถึงอุปนิสัยส่วนตัวของเขา บทเรียนหนึ่งยังมีสำหรับการอธิษฐาน ในคำอธิษฐานที่สำคัญทั้งหลายที่มีอยู่ในพระคัมภีร์นั้น คนทั้งหลายที่ดำเนินชีวิตตามทางของพระเจ้าก็มักจะอธิษฐานเหมือนกับเตือนพระเจ้าให้ทรงระลึกถึงสิ่งที่พระองค์ทรงทราบอยู่ก่อนแล้ว เพื่อจะเสริมกำลังเข้ากับคำอธิษฐานของพวกเขา การเพิ่มเติมประสบการณ์เช่นนี้เข้าไปอย่างซ้ำๆหลายๆครั้งในพระคัมภีร์ตลอดทั้งเล่ม ก็สอนเราด้วยนะครับว่าพระเจ้าทรงประทับใจมากเมื่อเราได้นำเสนอคดีหรือความทุกข์ใจของเราเฉพาะพระพักตร์ของพระองค์และไม่แค่คิดเอาเองว่าพระองค์ทรงทราบมันแล้วแต่เราก็ยังเสนอความทุกข์ใจเสนอความบาปความผิดปัญหาต่างๆทั้งที่เราถูกใส่ร้ายทั้งหมดนั้นเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้า ดังนั้นดาวิดจึงรับปากกับพระเจ้าถึงความตั้งใจจริงของเขาที่จะดำเนินชีวิตอย่างเที่ยงธรรมเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าต่อไป เพื่อเป็นเครื่องหมายที่แสดงถึงการไร้ความผิดของตน ดาวิดตั้งใจว่าจะล้างมือของตนจากข้อกล่าวหาเหล่านั้นที่ปรักปรำเขา และอีกทัศนะหนึ่งนั้นก็คือว่าความคิดตรงนี้หมายถึงการชำระล้างในพิธีชำระนั่นเองนะครับนั่นคือล้างมือของตนก่อนการที่จะไปนมัสการที่พลับพลา ดาวิดตั้งใจว่าจะมายืนอยู่เฉพาะพระเจ้ามายืนอยู่ที่หน้าแท่นบูชาในการนมัสการพร้อมกับมือที่สะอาดจากข้อกล่าวหาต่างๆที่ปรักปรำเขานั่นแสดงถึงใจที่สะอาดชีวิตที่สะอาดไร้มลทินต่างๆด้วยนั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญในหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันที่อธิบายในพระคำของพระเจ้าบทนี้นะครับมาอ่านเพิ่มเติมให้เราทั้งหลายได้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นซึ่งผู้เขียนได้บรรยายเอาไว้อย่างนี้ว่า ดาวิดถูกใส่ความว่าเป็นผู้ที่กระทำความผิด ดังนั้นท่านจึงคร่ำครวญร้องขอความเป็นธรรมจากพระเจ้า เขายืนยันว่าเขาสัตย์ซื่อวางใจศรัทธาในพระเจ้า ซึ่งสามารถพิสูจน์ได้ ดาวิดยืนยันว่าเขาเป็นผู้ที่เลือกพระเจ้าไม่ได้เลือกสิ่งเท็จ คือบอกว่าข้าพเจ้ามิได้มิได้มิได้นั่งอยู่ในที่นั่งของคนบาปของคนอธรรมของคนชั่วของคนตลบตะแลงอะไรแบบนี้นะครับ ดังนั้นดาวิดเขียนว่าเขาเลือกเข้าหาพระเจ้า เขาชำระตัวเดินรอบขอบพระคุณบอกเล่าดังนั้นเขาจึงสรุปค่านิยมของเขาว่าเขารักพระเจ้า รักพระนิเวศรักที่พำนักของพระองค์ ดาวิดกำลังเผชิญศัตรูที่ร้ายกาจมาก เขาจึงทูลขอให้พระเจ้าทรงช่วยกู้ชีวิตของเขา เขาเชื่อว่าพระเจ้าทรงช่วยกู้เขาให้ยืนบนความถูกต้องปลอดภัยได้ซึ่งในที่นี้คือยืนบนพื้นราบที่ไม่มีขรุขระไม่มีหลุมไม่มีบ่อไม่มีลับลมคมในอะไรนะครับ ในข้อที่สิบเอ็ดคำว่าขอทรงพระกรุณานั้น เป็นท่าทีที่สำคัญนะครับมนุษย์ไม่สามารถเอาการทำความดีการเชื่อฟังความชอบธรรมของตัวเองนั้นมาเป็นข้อต่อรองเพื่อจะทวงบุญคุณจากพระเจ้าได้เลยนะครับ เพราะเป็นสิ่งที่เราพึงกระทำอยู่แล้วความดีทั้งหลายนั้นและไม่อาจจะนับค่าอะไรเพื่อที่จะขอพระเจ้าตอบแทนการดีเหล่านั้นได้ ดังนั้นในการอธิษฐาน เราจึงควรมีท่าทีในการขอให้พระเจ้าทรงพระเมตตาเราทรงกรุณาเรา ท้ายที่สุดเราเห็นว่าดาวิด ได้เขียนยืนยันว่าถึงอย่างไรก็ตามเขาจะยังซื่อสัตย์และเชื่อฟังพระเจ้า มั่นใจในพระเจ้าและสรรเสริญพระเจ้า คำว่าในที่ชุมนุมชนนี้นะครับสะท้อนให้เห็นว่าในที่สุด การแสดงความชื่นชมยินดีของท่านเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าเป็นการสาธุการขอบพระคุณพระเจ้านั้น ไม่เพียงแต่เป็นเรื่องส่วนตัวเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของทั้งชุมนุมชนของพระเจ้าเป็นของประชากรทั้งหมดของพระเจ้ารวมทั้งตัวท่านด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับเพื่อเป็นการจบรายการวันนี้จะมีคำถามถามคุณผู้ฟังให้ท่านตอบตัวท่านเองว่าวันนี้ฉันดำเนินอยู่ในความซื่อสัตย์ของพระเจ้าหรือไม่อย่างไร แล้ววันนี้ฉันพร้อมที่จะให้พระเจ้าเข้ามาตรวจสอบชีวิตของฉันจิตใจของฉันวิญญาณของฉันในทุกๆด้านหรือเปล่า เอาละครับคุณผู้ฟังครับผมจะขอนำรายการในวันนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไปขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
ขอพระองค์เจ้า ทรงตรวจ จิตใจของข้า ขอทรงลองข้า ให้เห็น ความคิดในใจ ขอ ตรวจดูว่า จิตใจ ข้าชั่ว อย่างไร ขอทรง นำทางข้าให้ ดำรงนิรันดร์ ขอ พระองค์เจ้า ชำระ ความบาปของข้า ขอ ดลใจข้า ให้รัก พระองค์มากกว่า ขอ โปรดอวยพรชีวิต ของข้า ถวายอยู่ใกล้ พระองค์ ข้ามี ความสุขสบาย ขอให้พระเจ้า บันดาล มีการฟื้นใจ ขอพระวิญญาณ ทรงลา ใจให้เกิดใหม่ ชื่อเสียงความหวัง พลัง ข้ายอม ถวายให้ข้า มีฤทธิ์ ของพระ วิญญาณมากมาย ขอ พระเป็นเจ้า บันดาล ให้เชื่อพระธรรม ให้ความเชื่อ บริสุทธิ์ เหมือนดังทองคำ ขอ ให้ถ้อยคำ ดำรัส พระเจ้า เชิดชู ให้เป็น พยาน นำคน เชื่อพระเยซู